สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Dada Vlog นะคะ วันนี้จะมาทำอะไร นี่คือหนังสือกอไก่สำหรับเด็กเล็กนะคะ วันนี้จะลองให้แฟนอ่านดูว่าสำเนียงฝรั่งในการพูดภาษาไทยหรืออ่านพยัญชนะไทย จะเป็นเสียงยังไงจะออกแบบไหน เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คุณเควินนะคะ
สวัสดีครับ Bonjour.
พูดยังไงนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้
วันนี้
ผม
ผม
ผม ผมคือคุณ
อ่าผม
จะมาอ่าน จะมาอ่าน
จะมาหา
อ่าน
อ่าน
กอไก่
กอไก่
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูซิว่ามันจะถึงฮอนกฮูกไหม มันอาจจะยาว อาจจะขอเป็นถึงประมาณดอชดาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองให้อ่านกันเลยนะคะ ดาจะอ่านก่อนแล้วจะให้เขาพูดตาม มาฟังดูว่าสำเนียงของคนฝรั่งเศสพูดภาษาไทยเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง เสียงไหนที่เขาออกกันไม่ได้บ้าง เริ่มต้นกันเลยนะคะ กอไก่
กอไก่
ใช้ได้ ขอไข่
ขอไข่
ไข่
ไข่
อ่า นี่ ขอไข่ ขอขวด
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 คอ ควาย
คอควาย
<laughs> ตรงนี้น่ากลัว คอคน
คอคุณ
คน
คุณ
คอคน
คอคุณ
คอคน
คอคุณ
คนสิปะคุณ
คุณ
คน
คุณไอไม่ได้
<laughs> คอละคัง
คอละคัง
อ่า
อืม
ตรงเนี้ย ตัวปรับเซียน งองู
งองู
อ่า ทำได้ <laughs> จอจาน
จอจาน
อ่า จานแปลว่าอะไร
จาน orange
no จานแปลว่า
no นี่อะไร
นาเซียต
Ah, une assiette.
อืม
Hmm. Plate.
จาน คือบอกถามว่าจาน จานคืออะไร จานคือส้ม ดูจากรูป <laughs> มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ ชอชิง
ชอชิง
ชิง
ชิง
อ่าชอช้าง
ชอช่าง
อ่ะ
ช่าง easy uh, it's beer.
ฮะ
Beer ช่าง beer ช่าง
อ่าเบียร์ช้าง <laughs> ซอโซ่
ซอโซ่
ชอเชอ
ชอเชอ
เป็นยังไงคะสำเนียง พอใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราข้ามข้ามไปหาคำยากๆหน่อยเดี๋ยวไปหาหอหีบเลยแล้วกันหอหีบ
หอหีบ
<laughs> หอหีบ
หอหีบ
อืมต้องปิดปากด้วยนะคำว่าหีบเนี่ย
Not easy, huh?
<laughs> จอจุลา
ชอจุฬา
ฮอนกฮูก
ฮอนก
ฮ
ฮู
ก
ฮู อีบู โอเค
เป็นยังไงบ้างคะสำเนียง คิดว่าได้ไหมได้อยู่นะเพราะว่าเคยไปอยู่ไทยมาอยู่เกือบสองปีค่ะไหนคิวินลองพูดภาษาไทยพูดภาษาไทยนิดนึง
พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ
อ่า
นิดนิดหน่อย
แล้วพูดอะไรอีกไหม
อะไร
พูดอะไรได้อีกไหม
พูดอะไรเออสวัสดีครับเออ
อืมคุณ คุณเข้าใจภาษาไทยเยอะไหม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
<laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
โอเคค่ะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะแก้เบื่อระหว่างกักตัวรอบที่สองนะคะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ชอบคุณเควินก็กดแชร์กดติดตามได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเอาออกบ่อยๆถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆชอบกันนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะรักษาสุขภาพด้วย
สวัสดีครับ